ไม่ว่าจะเป็นมดแดงมดดำมดกันไฟมดตะนอย ท่านโรยยาพวกลงบริเวณที่แล้วตายในรังครับ ท่านเห็นทางเดินของปลวกที่ปลวกกินขาดท่านโรยยาพวกลงตามทางเดินของปลวกที่ปลวกเดินผ่านโปรดจะนำเนื้อยาเข้าไปในรังมดกันไฟมดตะนอย ท่านโรยยาพวกลงบริเวณทางเดินของมดหรือของมด ก็จะทำให้มดตายทั้งรังทีเดียวครับเราขายเพียงซองละยี่สิบบาทมัน ตายมอดไม่กัดแน่นอนครับ นอกจากนี้เรายังมีแท่งช็อกฆ่ามดแมลงสาบมดวิ่งตรงไหนครับ
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกุ้งอบวุ้นเส้นไฟแรงนะครับ ก็พิกัด ตลาดวัดยกบัตรนะครับ เป็นตลาดตอนเย็นนะครับ นี่นะครับเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น ไฟลุกเลยนะครับ
ท่านอยากจะมองหายาฆ่าหนูสักอย่าง ฆ่าหนูได้อย่างเฉียบขาดตายแล้วไม่เน่าไม่เหม็นตายแล้วมันจะแห้งไปเลยไม่มีกลิ่นฉุน นี่ครับเราขอแนะนำเหยื่อกำจัดหนูสำเร็จรูปหรือขนมฆ่าหนูของบริษัทเอ พลังแสงอาทิตย์ สามารถกำจัดหนูได้อย่างยากปลอดภัยไร้มลพิษเลยทีเดียวครับ เราขายเพียงกล่องละเจ็ดสิบบาทสามกล่องห้าสิบบาทครับไม่ว่าจะ
กุ้งอบวุ้นเส้นที่ร้านนี้ขายไงนะครับ
ชุดละสี่สิบบาทค่ะเริ่มต้นสี่สิบบาท
โอ้ เริ่มต้นสี่สิบบาทนะฮะครับ ไฟจะลุกแบบนี้นะครับที่นี่มีร้านเดียวนะฮะ มาขายวันไหนบ้างครับ
มีที่เนี่ยค่ะวันศุกร์แล้วก็ถ้าวันอื่นก็จะเป็นวัดช่องลมวันพุธค่ะ
อ๋อวัดช่องลมวันพุธนะฮะ ตลาดวัดยกบัตรนี่ก็วันศุกร์นะครับ
ใช่
ขายแค่สองที่เหรอครับ
แล้วก็มีวัดใหญ่บ้านบ่อค่ะวัดใหญ่บ้านบ่อจะเป็นอังคารพฤหัส
อืมวัดวัดใหญ่บ้านบ่อนะฮะครับก็ในโซนสมุทรสาครเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ส่วนมากนะฮะ อืม อันนี้สี่สิบบาท
ใช่ค่ะแบบนี้สี่สิบ
นี่ครับ
มันหอมแมลงวันและมันจะบินมาตอมนะครับตายเรียบไม่เหลือครับท่านรอดูผลงานได้เลยเพียงขวดละยี่สิบบาทสามขวดห้าสิบบาทครับ หรือท่านที่ต้องการจะฆ่ามดไม่ว่าจะเป็นมดแดงมดดำมดไฟมดตะนอย ท่านโรยยาลงบริเวณทางเดินของมดหรือของมด ก็จะทำให้มดตายทั้งรังทีเดียวครับเราขายเพียงซองละยี่สิบบาทสามซองห้าสิบบาทครับ หรือท่านจะนำยาพวกนี้ไปผสมน้ำนำไป
อยู่นี่นี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ที่นี่จะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามค่ะบ่ายสามประมาณสองทุ่มก็จะเริ่มซา
บ่ายสามโมง โอ้ครับผม ที่นี่คนเดินประมาณสองทุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับหมดแล้วนะฮะ
เอาธรรมดาได้ค่ะ สั่งได้นะจ๊ะอบใหม่ๆร้อนๆเลย
ท่านอยากจะมองหายาฆ่าหนูสักอย่างฆ่าหนูได้อย่างเฉียบขาดตายแล้วไม่เน่าไม่เหม็นตายแล้วมันจะแห้งไปเลย ครับเราขอแนะนำสูตรกำจัดหนูสำเร็จรูป
สี่สิบจ้า
ขนมข้าวหนูของบริษัทพลังแสงอาทิตย์ สามารถกำจัดหนูได้อย่างสิ้นซากปลอดภัยไร้มลพิษเลยทีเดียวครับ
กุ้งอบวุ้นเส้นนี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้เข้าปีที่สิบแล้วค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่เพิ่งขายนะครับเนี่ยครับ
จ้า
สิบปีแล้วนะฮะ
พี่ป๊อปลูกค้าพี่ป๊อป
จ้า
มันจะออกมากินครับกินแล้วมันจะตายตายแล้วไม่เข้าไปกินตายแล้วมันจะแห้งไปเลยพิสูจน์กันได้เลยครับเราขายกล่องละสี่สิบบาทสามกล่องมันจะ
มีน้ำจิ้มสองอย่างเหรอครับ
ครับ แห้งครับ
อ๋อเวลามันแห้ง
ใช่แล้วไปอุ่นไปเวฟได้ครับ
ใช่ค่ะลูกค้าเอาไปอุ่นค่ะ
อ๋อครับผม
คือคือน้ำเนี่ยแหละครับที่อบอะ
ครับ
อันนี้ซีฟู้ดครับ
อืม
น้ำที่อบ
อันนี้เราจะแถมไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
จะแถมซีฟู้ดแล้วก็น้ำอุ่นนะคะให้ทุกห่อ
ครับ
รอดูผลงานได้เลยเพียงขวดละยี่สิบบาทสามขวดอาศัยอยู่ ท่านจะสามารถกำจัดมด มัน ไรมอดได้อย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้เรายังมีสีแท่งสีทองฆ่ามดแมลงสาบมดขึ้นตรงไหนนำเข้าไปที่ฝูงแมลงวันและเหยื่อเบื่อหนูสำเร็จรูปของบริษัทนี้พลังแสงอาทิตย์จำกัดครับ สวัสดีครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้คือเสียงของเบลอรถโฆษณายากำจัดปลวกมดเห็บเลือดไรหมัดมอดเหยื่อเบื่อหนูสำเร็จรูปกำจัดจิ้งจกแมลงสาบแมลงหวี่และแมลงวันครับ มาพูดถึงเรื่องปลวกไอ้ปลวกนี่มันร้ายนะครับ มันจะสามารถกัดไม้กร่อนเลยครับไม่ว่าจะเป็นปลวกขึ้นบ้านปลวกขึ้นตามต้นไม้ไร่นาสวนของท่าน นี่ครับเราขอแนะนำยากำจัดปลวกสูตรใหม่สูตรสีสีน้ำตาลในรังครับท่านขึ้นทางเดินของปลวกที่มีปลวกเดินผ่านท่านโรยยาผงตามทางเดินของปลวกที่มีปลวกเดินผ่านปลวกจะนำเชื้อยาเข้าไปในรังกับพลังแสงอาทิตย์ที่สามารถกำจัดหนูได้อย่างสิ้นซากปลอดภัยไร้มลพิษเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นหนูเล็กหนูใหญ่หนูบ้านหนูนาฆ่าได้ทั้งนั้นครับ วิธีใช้ง่ายนิดเดียวเพียงแกะกล่องที่เหยื่อล่อบริเวณจะหา จิ้งจกมาแล้วครับกำจัดจิ้งจกแค่จริงๆครับเพียงเรานำ ก็เด็กๆที่โรงเรียนที่จิ้งจกมาอยู่ ที่หอมครับจิ้งจกได้กลิ่นมันจะมากินเองครับกินแล้วไม่เกินสองชั่วโมงครึ่งจิ้งจกมันจะร่วงตกลงมาตายตรงบริเวณนั้นเลยครับพิสูจน์กันได้เลยเพียงหลอดละยี่สิบบาทสามหลอดห้าสิบบาทเท่านั้นครับสิ่งกำจัดจิ้งจกแมลงมุมแมลงวันเขากันมดหรือจะเป็นยาผงกำจัดเห็บหมัดมอดเลือดไรและฆ่ามด ที่ต้องการจะฆ่ามดไม่ว่าจะเป็นมดแดงมดดำมดกันไฟมดตะนอยเพียงท่านโรยยาผงลงบริเวณทางเดินของมดที่เป็นของมดก็จะทำให้มดตายทั้งรัง
ร้านก็
แมลงวัน
จะขายแฟรนไชส์ด้วยนะครับ
เหยื่อแมลงวันลงบน
ถ้าใครสนใจก็สามารถโทรมาได้นะครับ เบอร์
ของแมลงวันได้กลิ่นมันจะ
ตามตามเบอร์ทุกอย่าง
อ่าเบอร์ศูนย์แปดสามนะครับ
บินมาตอมเลยครับ ตาย ไม่เหลือครับท่านรอดูผลงานได้เลย
ศูนย์หกเจ็ดสี่สี่เก้าสาม
เพียงขวดละยี่สิบบาท
โทรหาคุณพี่อะไรนะครับ
ห้าสิบบาทครับ
ป๊อปค่ะ
พี่ป๊อป
ที่ต้องการจะฆ่ามด
อ่า โทรหาพี่ป๊อปไปเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมด
ก็แฟรนไชส์นี่ทำ แบบแบบไหนนะฮะ
เป็นส่งน้ำแล้วก็ส่งวุ้นเส้นให้ค่ะ ไม่คิดค่าแฟรนไชส์ค่ะ ก็คือส่งของให้ลูกค้าไปสร้างอาชีพได้เลย
อ๋อ อ๋อส่ง ส่ง ไม่ไม่คิดค่าแฟรนไชส์เหรอฮะ
ไม่คิดค่ะส่งแค่น้ำน้ำซอสที่ใช้อบอะค่ะ
อ๋อไม่คิด
แล้วก็วุ้นเส้น
อ๋อครับผมแล้วก็สามารถมาฝึกทำได้ที่นี่ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ได้เลยนะฮะโอเคร้านนี้ใจดีมาก ไม่ขายแฟรนไชส์นะฮะครับ
ธรรมดามีเลยนะคะ
ยอดขายวันละกี่หม้อครับที่นี่ครับ
ที่นี่เหรอคะ
ครับผม
ที่นี่จะอยู่ราวๆสองร้อยห้าสิบ
โอ้สองร้อยห้าสิบเลยนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
ร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
ครับ ขายดีมากนะฮะ ลูกค้าไม่รุมนะครับแต่ว่าทำไม่หยุดเลยนะ
ขายนานแล้วค่ะ ลูกค้าสะสมไปเรื่อยๆอะ
โอ้ครับผม ลูกค้าประจำเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำเขาก็มาสั่งสั่งไว้แล้วเขาก็เดินเล่นก่อนแล้วก็กลับมา
ครับ ครับผม
ระหว่างรอคิว
ครับ
ห้าโมงครับ
ครับ ห้าโมงที่นี่คนเยอะเลยนะฮะครับผม
สามารถกัดไม้กรอบเลยครับไม่ว่าจะเป็นปลวกที่บ้าน ตามต้นไม้ไร่นาสวนของท่าน ครับเราขอแนะนำยากำจัดปลวกสูตรใหม่สูตรติดเชื้อตายในรังครับเพียงท่านเห็นทางเดินของปลวกหรือปลวกเจาะไม้ก็ดีครับ เพราะว่าปลวกเนี่ยมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างทำลายข้าวของของคุณมากมายฉะนั้นเรามากำจัดเรามาฆ่าปลวกกันครับพี่น้องครับ ครับเราขอแนะนำยากำจัดปลวกสูตรใหม่สูตรติดเชื้อตายในรังครับ ซองละยี่สิบบาทสามซองห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ท่านเดินมาหาซื้อที่รถโฆษณากันได้เลยครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาภายในบ้านเรือนไร่นาสวนของท่านมีหนูชุกชุมมากมายเหลือเกิน ท่านอยากจะมองหายาฆ่าหนูสักอย่างฆ่าหนูอย่างเด็ดขาดตายแล้วไม่เน่าไม่เหม็นตายแล้วมันจะแห้งไปเลยไม่มี ครับเราขอแนะนำเหยื่อกำจัดหนูสำเร็จรูปหรือขนมฆ่าหนูของบริษัทเอสกำลังแข็ง สามารถกำจัดหนูได้อย่างมีรากปลอดภัยไร้มลพิษทีเดียวครับ เราขายเป็นกล่องละสี่สิบบาทสามกล่องห้าสิบบาทครับไม่ว่าจะเป็นหนูเล็กหนูใหญ่หนูบ้านหนูนาฆ่าได้ทั้งนั้นครับ ใช้
ได้ค่ะ ธรรมดาสองจ้า
ล่อไปเลย
สั่งได้นะคะใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะสี่สิบบาทจ้า
มันจะตายตายแล้วไม่เน่าไม่เหม็นตายแล้วมันจะแห้งไปเลยพิสูจน์กันได้เลยครับเราขายกล่องละสี่สิบบาทสามกล่องห้าสิบบาทครับจนกำจัดแมลงวันอย่างทุกชนิดใช้เหยื่อแมลงวันลงบนเศษภาชนะที่ไม่ได้ใช้แล้วทีนี้มันหอมแมลงวันไม่
เอาพิเศษ
มันจะบินมาตอมเลยครับตายเรียบไม่เหลือครับท่านรอดูผลงานได้เลย ขวดละยี่สิบบาทสามขวดห้าสิบบาทครับ หรือท่านที่ต้องการจะฆ่ามดไม่ว่าจะเป็นมดแดงมดดำ
ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ยาผงลงบริเวณทางเดินของมดหรือขุยของมด
เอาพิเศษ
ก็จะทำให้มดตายทั้งรังทีเดียวครับเราขายเป็นซองละยี่สิบบาทสามซองห้าสิบบาทครับ ท่านจะนำยาผงนี้ไปผสมน้ำแล้วไปฉีดพ่นที่แมลงต่างๆอาศัยอยู่ ท่านจะสามารถ จัดมด มันเลือดไรมอดได้อย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้เรายังมีแท่งช็อกฆ่ามดแมลงสาบมดอยู่ตรงไหนนำช็อกไปไปเขียนทางเดินของมดและแมลงสาบอาศัย ท่านจะสามารถกำจัดมดแมลงสาบได้อย่างแน่นอนเลยเดียวครับเราขายเพียงกล่องละสิบบาทสามกล่องห้าบาท ก่อนที่โปรดสังเกตของแท้แท่งช็อกต้องเป็นแท่งสี่เหลี่ยมข้างกล่องต้องมีชื่อบริษัทเอพลังแสงอาทิตย์จำกัดเท่านั้นครับจะเป็นของแท้ที่เป็นประสิทธิภาพของปลวกมดมันมอดเลือดไรแมลงแมลงวันและเหยื่อเบื่อหนูสำเร็จรูปของบริษัทเอพลังแสงอาทิตย์จำกัดครับสวัสดีครับสิ่งที่ท่านได้ยินขณะนี้คือเสียงของหน่วยรถโฆษณายากำจัดปลวกมดเลือดไรมันมอดเหยื่อเบื่อหนูสำเร็จรูปกำจัด แมลงสาบแมลงและแมลงวันครับ มาพูดถึงเรื่องปลูกไร่นาสวนของท่าน
มีสามพิเศษเหรอครับ
นี่ครับเราขอแนะนำยากำจัดปลวกสูตรใหม่สูตรติดเชื้อตายในรังครับ
พิเศษอีกหนึ่งครับเดี๋ยวมาเอา
อันนี้พิเศษ
ท่านเห็นทางเดินของปลวกปลวกเดินผ่านท่านโรยยาผงลงตามทางเดินของอาย
เป็ด
ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ร้านขายทุกวันศุกร์นะครับ
ได้เลยครับเราขายกล่องละ
ก็บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มนะครับ
ห้าสิบบาทครับ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ
ครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
มากันแล้วครับ